โย ไม่ได้เจอกันนานเลย สบายดีไหม วันนี้สนใจไปเกะกันเปล่า พอดีผมมีเกะราคาถูกที่รู้จักอยู่ ไปมา3 รอบแล้วฮะ มีเพลงเยอะด้วยนะ โอเคนะ เจอกันแถวที่เดิม บาย
นี่ นี่ ทางนี้ โอ้โห แต่งตัวซะจัดเต็มเลยนะเนี่ย <laughs> ดูดีดูดี อ๋อ ไม่นานหรอก นี่ก็เพิ่งถึงเหมือนกัน <laughs> ร้านมันอยู่ในซอยนั่นแหละ ไป ไปกันเถอะ ว่าแต่ กินอะไรมาหรือยังอะ ยังเหรอ ดีละ งั้นเดี๋ยวร้องเสร็จไปหาอะไรกินกัน ไม่ได้ไม่ได้ ถ้ารีบกินตอนนี้เดี๋ยวร้องเพลงไม่ออกนะ <laughs> จะว่าไปแล้ว เราก็ ไม่ได้ออกมาเที่ยวกันแบบนี้นานเหมือนกันแฮะ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยว่างกันเลยนะ จะทำอะไรก็ขี้เกียจไปหมด <laughs> ที่ผ่านมาไปทำอะไรมาบ้างอะ เหรอ คิดถึงตอนเด็กๆนู้นจังนะ ก็แค่เล่นไปวันๆ ไม่มีอะไรเลย แล้วก็ซนมากด้วย ชอบแกล้งคนอื่น ไม่นึกว่าเราสองคนจะมาสนิทกันได้นะ <laughs> นึกออกละ เหมือนว่าแกเคยโดนรังแกแล้วเราเข้าไปช่วยป่ะนะ บ้า เราเนี่ยนะโดนแกล้ง จำผิดแล้ว ช่างมันเถอะ จะว่าไป ตอนนี้ยังฟังเพลงแนวเดิมอยู่ไหม เหรอ เอาเถอะ เดี๋ยวถึงตอนเกะก็มาโชว์ skill กันอีกที <laughs> เดี๋ยวก็รู้ว่าใครแน่กว่ากัน อ่ะ ถึงละ นี่แหละ ร้านนี้ ร้านนี้ <laughs> มันก็ดูเล็กจริงๆกันแหละ แต่ช่างมันเถอะ ร้องเพลงได้ก็พอแล้วป่ะ ป่ะ <laughs> เข้าไปก่อนแล้วกัน เข้ามาเถอะนะ ไม่มีอะไรหรอก สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหมครับ ฮัลโหล เอ๊ เหมือนจะไม่มีใครอยู่นะ ไม่เป็นไรหรอกสนิทกับเจ้าของร้าน เดี๋ยววางเงินไว้เอา เราเข้าไปเลยดีกว่า นะ เจ้าของเป็นคุณยายที่ผมรู้จักเอง ไป ผมแนะนำห้องในสุดนะห้องอันนี้ดีสุดเลย ห้องก็ใหญ่สุดไมค์ก็ไม่ช็อต สะอาดสุดด้วย แล้วก็ มีผ้าคลุมไมค์ด้วยบางห้องมีบางอัน แล้วก็ไม่มีบางอัน เกินราคาปะ บอกแล้ว ถูก เฮ้ย เดินเข้าไปก่อนเลย ห้องอยู่ทางนั้นแหละ เถอะนะเดี๋ยวตามไป เดี๋ยวเฮ้ย เดี๋ยว เราไปจ่ายตังค์ไว้ก่อน โอเค เดี๋ยวมานะแป๊บนึง กลับมาแล้ว เป็นไงบ้าง ห้องข้างในดูดีไหม เนอะบอกแล้ว ที่เนี่ยมีเพลงเยอะโคตรๆเลย อยากร้องเพลงอะไรอ่ะ เพลงนั้นเหรอ เปล่ามีแต่เดี๋ยวขอตัวไปเข้าห้องน้ำแป๊บนะ เดี๋ยวนั่งรอเราอยู่ตรงนี้ก่อน กลับมาแล้ว มาโทษที ลองเสิร์ชดู บอกแล้วที่นี่มีเพลงเยอะ <laughs> ฮะให้เราร้องก่อนเหรอ แกไม่ร้องเองอ่ะ โอเค ร้องก็ร้อง แกก็ ช่วยร้องด้วยแล้วกัน
ที่จะสวยงามและสดใสเท่าหัวใจของเธอที่อยู่ ข้างฉัน
โหแกร้องนิดเดียวเองอ่ะ แต่จะว่าไปพอร้องเพลงนี้แล้วก็นึกถึงเมื่อก่อนเลยนะ ตอนนั้นยังเด็กๆกันอยู่เลย <laughs> แกจำได้ป่ะตอนนั้น ชอบมีคนมาล้อบ่อยๆว่าเราชอบแกด้วย เสียมกันไม่หยุดเลยตอนนั้นอะ <laughs> ฮะ ก็ ตอนนั้นก็ ฮะ มีกรอบรูปอยู่ข้างหลังเราด้วยเหรอ ฮะ เปล่า คือ ภาพเด็กอันเนี้ยเหรอไม่ใช่เราสักหน่อย ตอนเด็กเราไม่น่าโง่ขนาดนี้สักหน่อยอะโธ่ จำผิดแล้ว <laughs> อ้าวจะออกไปไหนอะ เดี๋ยว จะขึ้นไปข้างบนทำไม เฮ้ยเกะยังไม่หมดเวลาเลย ชิบหายละ เดี๋ยว โอเค เรายอมละ เรายอมละ อันนี้บ้านเราเอง พอดี ย้ายบ้านมาแล้วยังไม่ได้บอกก็เลย กะเซอร์ไพรส์อ่ะ นี่ย้ายมาในใกล้ๆที่ที่เรานัดพบกันบ่อยๆไงนี่จุดนัดพบเลยนะครับเนี่ยเป็นไงเจ๋งไหม <laughs> แบบนี้ก็จะได้เจอกันบ่อยๆไง ว่าแต่แกจะขึ้นมาข้างบนทำไมวะเนี่ย อะไร ห้องนั้นเหรอ ก็ห้องเราไงทำไมเฮ้ยเดี๋ยว โชคดีจริงๆที่ล็อกเอาไว้ <laughs> คิดอะไรอยู่เหรอครับอย่าซนเด่นบ้านคนอื่นเด้อ อะไร ถ้าไม่เปิดห้องให้แล้วจะทำไมอะครับ เฮ้ยใจเย็นใจเย็นโอ้โห อันนี้เอะอะจะแบล็กเมลอย่างเดียวเลยครับพี่ เฮ้ย ก็ได้ แต่บอกก่อนนะครับว่าจะเข้าไปทำอะไร ดูไว้ใจไม่ได้โคตรๆ <laughs> สัญญานะว่าจะไม่ทำอะไรแปลกๆก็ได้ โอเค โอ้ยอย่าชนสิ เนี่ยเห็นไหม ไม่มีอะไร จะเข้ามาทำไมครับพี่ จะทำอะไรอ่ะ ถ้าจะเปิดคอมผมบอกก่อนเลยนะว่ามี password ฝันไปเถอะ <laughs> บ้าเตรียมตัวเผื่ออะไรผมก็ใส่รหัสไว้ตลอดอยู่แล้ว ว่าแต่คุณเหอะ อยากเข้ามาในห้องขนาดนี้ คิดอะไรอยู่ครับเนี่ย แบบว่า อยากหาบอร์ดเกมเล่นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม <laughs> กะแล้วเชียว หิวยังอ่ะ งั้นเดี๋ยว สั่ง Deliver เอาแล้วกัน อยากกินอะไรอ่ะ เส้นหรือข้าว เผ็ดไม่เผ็ด <laughs> ชอบไปแล้ว นึกถึงตอนที่เล่น Coffee or Tea กันเลยนะ งั้น กดสั่งเลยนะ โอเค สั่งเลยนะครับ ไหนๆก็ไหนๆละ เราลอง กลับมาเล่นกันดูใหม่ไหม Coffee or Tea อุตส่าห์กลับมาเจอกันทั้งทีเผื่อเราอาจจะลืมบางอย่างไปบ้างแล้วก็ได้ เดี๋ยวลองเสิร์ชหัวข้อดู ผัดกันทายนะ มา ข้อแรก ชาหรือกาแฟเฮ้ยอันนี้เราน่าจะรู้กันอยู่แล้วปะ เล่นเกมหรือร้องเพลง โหข้อนี้ง่ายไปอะ ข้าม เพื่อนกับแฟน อันนี้ของแกน่าจะแฟนปะ หรอขี้โม เพื่อนเพื่อนนั่นแหละทำมาพูดอะโถ <laughs> จริงอะ โอเค ข้อถัดไป อ๋อเราลืมของเรา ก็คงเพื่อนแหละมั้งนะ <laughs> ข้อถัดไป รักหรือไม่รัก เดี๋ยวเราขอไปฉี่แป๊บนะ อยากได้อะไรบอกเด้อ หากคุณฟังมาถึงตรงนี้ มีสองทางเลือกให้เลือก ทางเลือกที่หนึ่ง เดี๋ยวก่อนอย่างมีเลศนัย ทางเลือกที่สอง รุกแม่ง ฮะ อะไรหรอ มีอะไรเปล่า แกเงียบทำไมอะ อยากได้อะไรเปล่า ฮะ อะไรของแก ถึงเราจะเป็นเพื่อนแกแต่ห้องเราไม่ใช่โรงแรมนะเว้ย จะมานอนอะไรตอนนี้ ถ้าง่วงก็กลับไปนอนที่บ้านไป ไปนอนในเกะข้างล่างก็ได้ แล้วล็อกห้องเอา เราจะไปทำอะไรแกบ้าเปล่า นอนก็นอนไปแล้วกัน ไปห้องน้ำแล้ว อะไรอีก ไอ้บ้าไปฉี่เว้ย กลับมาแล้ว เฮ้ย ไอ้นี่ แกบ้าไปแล้วเหรอ แกมานอนเตียงคนอื่นแล้วจะปลดกระดุมบนทำมะเขือดองเลยครับ จะตบปิ้นเลย ก็นอนทั้งกระดุมแน่นๆไปอย่างนั้นแหละ แล้วมันก็เป็นกลับไปนอนบ้านเลือกเอา เรื่องของแกอะ จะทำงานแล้ว นอนนิ่งๆไป อย่ามากวนแล้วกัน อะไร หยิบเองนี่ อยู่หลังตู้เย็น ก็ได้ก็ได้ เฮ้ยแกเนี่ยนะ ถ้าไม่มีฉันทั้งคนแกจะทำอะไรเองได้บ้างไหมเนี่ย น่าเป็นห่วงจริงๆเลย ฮะนี่ อะไรอีก กินเองดิ แกเป็นลูกนกหรือไงวะ หกไม่รู้ด้วยนะเว้ย อ่ะนั่น โทษโทษโทษ ทิชชู่ทิชชู่ เดี๋ยวเช็ดให้ บอกแล้วให้กินเอง ส่วนตรงนั้นแกเช็ดเองแล้วกัน อะไร แล้วมันจะเป็นคนทำน้ำหกแกหาที่ไม่ยอมกินดีๆชดใช้อะไร แกต้องการอะไร ไม่ไอ้บ้า เฮ้ยอะไรแกจะมาจับแขนฉันทำไม แกจะทำอะไรน่ากลัวเนี่ย ถ้ามีแรงขนาดนี้ก็เช็ดเองเถอะครับ เปล่าเราไม่ได้กลัวอะไร พูดเล่นๆไม่ต้องคิดมากหรอกนะ ขอโทษขอโทษ เดี๋ยวแกจะร้องไห้ทำไมเนี่ย แปลกๆนะ เป็นอะไรเปล่า อันนี้ไม่ใช่เพราะเราใช่ไหม งั้นใครทำอะไรแก ไหนเล่ามาสิ เล่ามาไปเจออะไรมา เหรอ เฮ้ยไม่เป็นไรนะเว้ย ยังมีเราอยู่ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง เดี๋ยวเราช่วยเอง แกเก่งแล้วแกไม่ได้ผิดอะไร หืมอยากให้ช่วยอะไรหรอ จะดีเหรอ ถ้ามันทำให้แกรู้สึกดีขึ้น จะยอมให้กอดครั้งหนึ่งก็ได้ โอ้โอ้นะเว้ย เดี๋ยวเรื่องร้ายมันก็ผ่านไป เก่งมากที่พยายามไม่ได้ถึงขนาดนี้นะเว้ย อย่ากดดันตัวเองเลย ไม่ใช่ทุกคนจะทำได้ไปทุกอย่างหรอก บางเรื่องเราก็ควบคุมไม่ได้ด้วย มีอะไรก็ ระบายมันออกมาให้หมดเลยนะ ยังเหลืออะไรที่ยัง ไม่ได้พูดไหม เดี๋ยวนี่แกจะทิ้งตัวลงทำไมเนี่ย ฮะ แก อยากอยู่สภาพนี้สักแป๊บใช่ไหม เข้าใจแล้ว เมื่อกี้เหมือน แกแอบขำอะไรป่ะ อ๋อโทษที เราคง ฟังผิดไปเอง เกมเมื่อกี้มันทำไมเหรอ Coffee or Tea นะ มีอะไรป่ะ ข้อสุดท้าย อยากรู้เหรอ <laughs> ก็ มันก็พูดยากนะ คือ เฮ้ยแกอย่าเพิ่งใจร้อนดิ ใจเย็นก่อน ถ้าให้พูดจริงก็ คิดว่า ก็ รัก ละมั้ง เปล่า ไม่ได้สงสาร จริงๆนะ เฮ้ยมันเขินนะเว้ย รักมาก โคตรรักเลย แค่อาจจะไม่เคยบอก อาจจะทำเหมือนมันไม่มีอะไรแต่ ข้างในมันก็อัดอั้นนะเว้ย ไม่ได้พูดไม่ได้แปลว่าไม่มีอะไรสักหน่อย แล้วก็ กลัวที่จะพูดออกไปมากกว่า เพราะว่าแต่แกเหอะ ฮะได้ยินแล้วนี่ ก็คงไม่ชอบใช่ไหม ก็ถึงไม่อยากพูดไงจะได้ไม่เสียเพื่อน เป็นไรอึ้งไปเลยเหรอ <laughs> เฮ้ยพูดอะไรบ้างไง จริงอะ แกไม่ได้รังเกียจแน่นะ โอ้ยอย่าหยิกแก้ม เนี่ยแล้วแกก็ชอบมาเล่นกับใจแบบเนี้ย ร้อนๆจะไม่ดี มันเป็นบ้าขึ้นมาไม่รู้ด้วยนะเว้ย <laughs> ไม่ต้องมาทำท้าเลย ไหนๆก็อุตส่าห์พูดเปิดอกไปสักขนาดนี้ ขอกอดก่อนตัดใจสักทีได้ไหมล่ะ ได้เหรอ จริงปะเนี่ย แก ไม่รังเกียจเราจริงเหรอ เอ๊ะจะว่าไปแล้ว เรายังไม่ได้ถามแกกลับเลยนี่นะ ว่า รักหรือไม่รัก เฮ้ยไม่แฟร์นะเว้ยตอบมา ไม่ตอบไม่ปล่อยอะ อย่าปล่อยให้ค้างคาอย่าให้ความหวังโอเค อย่ามาเล่นกับใจปล่อยไปแบบนี้คงต้องตายแน่ๆ ถ้าในเมื่อแกปากแข็งขนาดนี้ เราก็คงปล่อยแกกลับไปไม่ได้ง่ายๆแล้วล่ะ แต่ยอมตอบดีๆหรือตอบด้วยน้ำตา ตอบด้วยน้ำตาเป็นยังไงเหรออ้าว สงสัยอยากเจอของจริงซะแล้วคนคนนี้ เอา ไม่ปลดกระดุมไว้เหมือนเดิมแล้วเหรอครับ เป็นอะไรอ่ะ เกิดเพิ่งจะมากลัวตอนนี้เหรอ ไม่ปล่อย ขอกอดไว้แค่ครั้งเดียวแต่ไม่ได้บอกว่านานแค่ไหนนี่นะ ถ้าเสียโอกาสตรงนี้ไปก็ น่าเสียดายแย่ใช่ไหม <laughs> ใช่ ยังไงก็ไม่ปล่อย <laughs> รอดตัวไปนะ ครับกำลังลงไปครับ เข้ามาแล้วมากินก่อนกินก่อนแต่ไม่มีแรง ฮะ เอาแรงไปทำอะไรเหรอกระโดดตบมั้งทำงานสิ ไม่ช่วยอะไรทำด้วยเลยอย่ามาอู้ อะไร คาดหวังอะไรอยู่ครับ คนเราก็ต้องทำงานทำการไหมเอ่ย โอ้โห ก็ถ้าพูดขนาดนี้ก็ไม่กงไม่กินมาละข้าว มากินแมวกันดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยวแกจะทำอะไรเนี่ย เล่นอะไรเนี่ยวันนี้แกแปลกๆนะไปโดนตัวไหนมา แกดูเบียวๆนะวันนี้ เฮ้ยเดี๋ยวจริงไหมเนี่ยแกต้องการอะไร จะไปรู้ไหมเนี่ย พอพอพอเลิกแกล้งกันได้แล้ว ฮะ รักเลิกอะไรแกอย่ามาล้อเล่น อะไรอะไรแบบนี้เขาไม่ควรพูดเล่นกันนะเว้ย ถ้าอีกฝ่ายเขาคิดจริงจังขึ้นมาแกจะทำไง อย่าไปเล่นกับใครแบบนี้อีกนะ ไม่ได้พูดเพราะหึงเฟ้ยบ้า บอกไว้ ให้อย่าไปเล่นพี่เล่นแบบนี้อีกเฉยๆ พูดจริงเหรอ ไม่ได้โม้นะ เรา ขอทำใจแป๊บหนึ่ง เฮ้ย แก จะเข้ามาใกล้ทำไมเนี่ย ถามแปลกๆไม่เต้นก็ตายดิ เดี๋ยว อย่าเร่งดิ ไม่ยุติธรรมอะไร แกเล่นที่เผลอ เฮ้ย ใจเย็นๆ ก็ได้ก็ได้ก็ได้ ไม่ต้องเขย่า รักครับรักครับ พอใจยังอ่ะ รักครับ ไอ้บ้า ไม่มียางอายเลยไง แหมมาทำเขินตอนนี้ก็ไม่ทันแล้วมั้ง เริ่มก่อนเองแท้ๆ ฮะ คือเดี๋ยวมันจะไม่กระทันหันเกินไปหน่อยฮะ ตอนนี้เลยเหรอ ขอเก็บไปคิดดูอีกสักพักสิ ครับครับครับตกลงครับ ก็ได้ก็ได้ ทำไมต้องฝืนเร่งขนาดนี้เนี่ย เดี๋ยวเฮ้ยแค่ตอบตกลงเป็นแฟนไม่ได้แปลว่าจะรื้อของในห้องได้ตามใจทั้งหน่อย
ไม่เข้าใจจริงๆเลยทำไม ไม่อยากดู friendship อะไรตอนนี้เนี่ย อ่ะอันนั้นของตอนป.6 อ่ะดูมาให้หมดเลยครับ เอา ก็ต้องเหมือนกับรูปที่เกะข้างล่างดิ ก็คนเดียวกันนี่ครับแม่คุณ จ้า จ้าจ้าจำเก่งจ้ะ เฮ้ยเดี๋ยวนี่เพิ่งจะเริ่มคบกันเองจะรีบงอนไปไหมเนี่ย ต้องฝึกง้อตั้งแต่ตอนนี้เลยแหละครับพี่ใจเย็น คอมพิวเตอร์นี่หัวเด็ดตีนขาดก็ไม่ยอมไม่ใช้หรอกครับ อะไร ผมจะได้อะไรจากการที่บอก password รางวัล <laughs> ทำมาเป็นพูด พวกขี้โม้ขี้แมวชอบพูดอย่างนี้แหละ จะซื้อแมวให้เลี้ยงเล่นหรือยังไง งั้นเอาอย่างนี้ ข้อแลกเปลี่ยนเอาเป็น เสร็จนี่ไปต่อห้องแกปะล่ะ จะได้เจ้าๆกันไง ทำไมจะไม่ได้ ที่แกยังทำได้เลย ทำไม ไปค้างสักคืนพ่อแม่แกก็ไม่ว่าหรอกมั้ง ก็รู้จักกันมาตั้งนานเนี่ย โหแค่นี้เอง <laughs> อ้าวแกพูดแล้วนะ ได้ เดี๋ยวบอกรหัสให้ก็ได้ เปลี่ยนใจแล้วไม่เอาดีกว่า เออใช่ความลับเยอะ ทำไมอ่ะ อ้าวเฮ้ยชิบหาย อ่ะ โอ้โห เอ๊ะ ทำไมอะ เอาภาพแกมาตั้งเป็น หน้าปลดล็อกไม่ได้ใช่ ใช่สิใช่สิ คราวหลังเดี๋ยวไม่ตั้งก็ได้ ไม่ได้เขินเว้ย เอาเถอะ ยังไงแกก็ไม่มีทางรู้รหัสหรอกนะบอกเลย ไม่บงไม่ใบ้อะไรทั้งนั้นอะ ไม่ อย่าเซ้าซี้นะ <laughs> เดาไปเถอะ จะเอาอะไรมาก็ไม่ถูกอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว แกรู้รหัสได้ยังไง จะรู้ก็ไม่แปลกนะ แต่แหม การพิมพ์วันเกิดตัวเองลงไปแบบนั้นก็ มันน่าพอตัวเลยนะครับเนี่ย ชิไม่ต้องมาทำรู้มากเลย เรายึดปลักละไม่ให้เปิด อี ไม่ให้ก็คือไม่ให้ อะไรข้อต่อรองเยอะนักนะ ไหนไหนจะเอาอะไรมาแลก ถ้าฟังขึ้นจะยอมให้ ใสก็ได้ แม่ฮะไอเนี่ยมันคิดไม่ซื่อกับผมฮะ เฮ้ยอย่านะเว้ยไอ้บ้า อ่ะขอบคุณครับพี่อ่ะไม่ใช่อ่ะฮัลโหลครับอ่ะ เดี๋ยวลงไปเลยครับ อย่าทำอะไรแปลกๆเลย กลับมาละมาเจ๊เจ๊เจ๊เฮ้ย แกเอาอะไรมาขวางประตูเนี่ยไอ้บ้าเล่นอะไรเนี่ย เฮ้ยแกเอาสกอตเทปมาทำไมวะ เดี๋ยวอย่า คนขามันเจ็บนะเว้ย